ไอ้ข้อสุดท้ายมันจะกัดฟันพูดยังไงไม่รู้นะครับ โอ้ เห็นไหมครับวันนี้ท่านอัครพงษ์เผ่าครับได้มาเยี่ยม
นายกรัฐมนตรีจ้า
ผมฟังออกแต่รัฐมนตรีคำเดียว
ที่บ้านก็มีแต่เสียงปืนจุ่มท่ามจุ่มท่ามมหารอยู่ค่ะ เลยได้หนีมานี่ไม่กล้าอยู่
แล้ว
คุณหารค่ะ คุณสิงห์ด้วยค่ะ อยู่นี่กินอิ่มนอนอุ่นดีค่ะคุณครูก็ใจดีค่ะ
งั้น
ค่ะคุณครูใจดีทุกคน คุณครูคนนี้ค่ะ ใจดีจริงๆ
งั้นเรางั้น
ผอ.ด้วยค่ะผอ.ก็ใจดีค่ะ
ยายงั้นไม่ต้องกลับบ้านแล้วเนาะ
ยังไม่ได้กลับแล้วค่ะกลัว
เออ เหลือร้อยสิบเอ็ดคนออกไปเก้า แต่ที่นี่อยู่ร่มรื่นดีนะ ดีแล้วอยู่ให้สบายใจก่อนเนาะ นะครับเราให้มันสงบก่อนแล้วค่อยกลับบ้าน เรื่องบ้านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวมีคนไปเฝ้าให้ วันนี้มากันหลายคนนะครับ ผมแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ชื่อ เป็นลูกหลานนะไม่ใช่ อ่า เป็นน้องของท่านรองนายกท่าน ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นะครับวันนี้เดินทางมากับ ท่านปลัดท่านปลัดเดินทางมาพร้อมกับท่านปลัดกันตพงศ์พิกัน ปลัดกระทรวงพม เดินมาทางมาพร้อมกับเลขาของผมท่านธนกิจ รู้จักกันจอมพลังไหม เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันจันพลัง ใครหล่อกว่ากัน อ้าวเลขายืนหน่อยเออหล่อไหม โอ้ยศรีสะเกษ รองนายกเหล่ากาชาดมาบอกมาเอาพี่น้องตบตบมือครอบครัวกาชาดหน่อย ท่านนายอำเภอ เอาท่านนายอำเภอ ท่านนายอำเภอกับเลขาผมใครรอกัน คือหัวเฮ็ดยังไงไม่ไง <laughs> เหลือใครอีกมั่ง ท่านผู้ตรวจกระทรวงพม ท่านท่านเฉลิมศรีจากพอช คนนี้แหละที่จะมาทำกับข้าวให้พวกเรา คนนี้แหละที่จะมาซ่อมบ้านให้เรานะครับ การเคหะแห่งชาติอยู่ใส่ล่ะ ผู้แทนการเคหะ เอาตบมือให้ครอบครัวพมผมหน่อย ตบมือดังๆส่งไปให้นายกรัฐมนตรีหน่อย แล้วพูดเขมรแล้วมีญาติเป็นเขมรไหม มีบ่ เป็นคนไทยอยู่เขมรหรือว่าเป็นคนเขมรอยู่ไทย อ๋อ
เขมรอยู่ไทยค่ะ มีทั้งซวย มีทั้งลาว มีทั้งเขมร
โอ้ย แล้วเฮาสิยิงกันเฮ็ดหยังเนาะยายเนาะ
มีหมด เป็นภาษาพื้นบ้านจ้ะ
คือบ่ฮักกันบ่ คือบ่ฮักกันบ่ คือบ่สามัคคีกัน สิยิงกันเฮ็ดหยังบ่
สามัคคีกันยังเขมรต่ำ
<laughs>
สามัคคีเขมรทั้งตัว จ้ะ
เออ
เขมรต่ำบ่เว้าหูเรื่องดอกเขมรทั้งเว้าหูเรื่อง
แม่ยายแม่ยายแม่ยายอ้องเพลงจักเพลงได้บ่
ต้องเพลงหยังบ่หูร้อง
เอาสอยสอยได้บ่ แม่ยายสอยได้บ่ สอยได้บ่
หูซอย
บ่โง่สอย เอาไปเลยลูก ขอบคุณค่าก่อนลูก ขอบคุณค่า ขอบคุณครับ วันนี้ไหมลูก โอเคเดี๋ยวอยากได้หมี เอาเลยครับ ชอบ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับเราๆกันนะ ขอบคุณค่ากันกัน อันนี้ ขอบคุณครับ เยี่ยมเลย นี่ไงพระเอกมาอีกคนหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญท่านนายอำเภอคุยกับชาวบ้านหน่อยครับ
สวัสดีครับ แล้วลงลงสมัครลงสมัครเลือกตั้งวะครับเนี่ย พูดเก่ง <laughs> อ๋อนี่ไง อ่ายายยายใครให้หลานเนี่ย
ครับ พร้อมครับ หนึ่ง สอง สามครับ
สักครู่นะครับ เดี๋ยวนะฮะ
ฌาปนกิจที่นั่นเลย
ขอบคุณครับ
แล้วเป็นคนศรีสไลด์ครับ แล้วไปเจอกันที่ไหนที่ออสเตรเลีย
ค่ะใครเรียนวันนี้มือจะสะอาดกลับบ้านทุกคนค่ะ เพราะเราจะไม่ได้อยู่ในดินเลยค่ะ เราได้ล้างมือมาเนาะค่ะแน่นอนค่ะ ห้าวัน อันนี้คือต้นกล้า สิบห้า วันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะลงปลูกค่ะ ลงปลูก ค่ะเพราะว่าหนึ่งเดือนมี สามสิบ วันแบ่งออกเป็นสี่สัปดาห์ใช่ไหมคะเนี่ยแหละค่ะ
สี่สัปดาห์นี่คืออันไหนครับ
อันสุดท้ายค่ะ
อันนี้พร้อมทาน
ใช่ค่ะสี่สัปดาห์ ไม่ต้องทำอะไรค่ะบอกนะคะ เราจะเปรียบเหมือนกับภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ เวลาเราเอาน้ำแข็งใส่ มันจะเก็บความเย็นใช่ไหมคะค่ะ ถ้าว่าน้ำอะไรก็ปลูกได้นะคะ น้ำต้องเป็นน้ำที่ ไม่เป็นกรดเป็นด่างถ้าเป็นภาษาบ้านเรา แต่ถ้าเป็นครูที่สวนเขาจะเรียกว่า ค่า พี เอช เนาะถ้ามาสอนชาวบ้านจะไม่เอาภาษาอย่างนี้มาสอนเนาะเดี๋ยวชาวบ้านจะไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าไม่เป็นกรดเป็นด่างดูยังไงคะ ก็ดูจาก ดูยังไงคะ ก็ดูจากก๊อกก๊อกน้ำบ้านเราที่มันจะเป็นตะกอนจับ พอเราพักน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว สมมุติว่าเราพักน้ำทดสอบถุงเรียบร้อยแล้วน้ำไม่รั่ว ได้นำเสนอตั้งแต่แรกแล้วว่า กล่องนี้จะเป็น ยี่สิบสี่ ลิตรใช่ไหมคะ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น
ทำเมื่อยแล้วก็เปลี่ยนกะที่ทำเสร็จแล้ว
แล้วเหมาะแล้ว
คลายเครียดค่ะ จะได้เอาไปใช้ที่บ้าน
อาชีวบำบัด
เหลือกี่ซี่
บำบัดค่ะว่าเหลือเหลือสอง
อ่า
ข้างล่างเหลือห้า
เจ็ดซี่ แล้วกินข้าวยังไงอ่ะเดี๋ยวเจ็ดซี่
เอ้ยเคี้ยวเคี้ยวเตะใส่โกโล
ได้ได้
ข้าวเหนียว
กินได้ข้าวเหนียวกินได้
กินได้หมด
เรื่อยๆเรื่อยๆก็เอ๊ะเตะใส่โกโล
เรือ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 
สบายสบายแล้ว
ไม่ใช่อ๋อมีไปแล้วถ้าเจ็บผมร้องเอง
เอาเลยเอาได้เลยไม่ต้องกลัว ใช่ถ้าเจ็บเดี๋ยวร้องเอง
กลายเป็นเครียดมากไม่ได้ เราต้องเราต้องผ่อนคลายมัน
ไม่ได้เช็ดไม่ได้ทาอะไรเลยเหรอ มือเย็นมากเลยอ่ะนักเรียนเนี่ยมือเย็น
เยี่ยมมาก เดี๋ยวเราที่มาส่งเสริมให้
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่เคารพนะครับ พี่ๆท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายอำเภอท่านพมจ.ท่าน รองปลัดท่าน อธิบดีทุกส่วนนะครับหัวหน้าหน่วยท่านรองอธิบดี หัวหน้าหน่วย ของเราแล้วก็พี่ๆน้องๆทั้ง นะฮะ เพราะฉะนั้นน้องๆทีมงานเราท่านใดที่ตั้งใจอยากจะเรียนก็ต้องดูท่านรัฐมนตรีเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบได้เลยว่า ท่านยังไม่เคยทิ้งการเรียนการ เติมความรู้ให้กับตัวเองเพื่อมาใช้ในการพัฒนางานขับเคลื่อนภารกิจเนี่ยอันนี้ก็เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดี อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านก็ตัดสินใจทันทีเลยเราก็เขียนโครงการกำหนดการขึ้นมาว่าแล้วเราจะลงตรงไหนเพื่อไปกำลังใจแต่เพียงแต่เมื่อวานเนี่ยเครื่องบินดีเลย์ไปสองชั่วโมงกว่าก็เลยไปอยู่ที่วัด เอ่อค่อนข้างดึกไปนิดนึงก็เลยแต่ว่าได้เห็นถึงความตั้งใจของทีมอุบลราชธานีนะครับถึงแม้จะมีข้อขลุกขลักอยู่บ้างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็แก้ไขกันแล้วก็เติม เอ่อเต็มในส่วนที่เรายังไม่สมบูรณ์ให้เกิดความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับแต่ว่าศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัว ที่ศรีสะเกษที่อำเภอเอ๊ะตรงนี้อำเภออะไรของการทำสวนยางในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็ท่านรัฐมนตรีแล้วก็ท่านเลขานุการท่านนายกองตรีดรธนกฤษจิตอารีรัตน์ก็เป็น น้อง หัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ทีมงานของพมจ.ทีมงานของหัวหน้าหน่วยของเราทีมงานหน่วยของเราในพื้นที่จังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นของเราในการเก็บข้อมูลทำข้อมูลของพี่น้องที่เขาหนีภัยมามาอยู่กับเราเนี่ยเราสามารถทำข้อมูลเงินต่างๆช่วยเหลือฉุกเฉินนะเมื่อเขากลับไปเนี่ยอย่างน้อยได้มีทุนในการที่ดูดีกว่านี้แต่เขาเหล่านี้คือกลุ่มเป้าหมายเราผมว่าเราไม่ต้องแปลอะไรมากนะฮะนี่คือความชัดเจนแล้วเราสามารถใช้วิกฤตเนี้ยทำข้อมูลตั้งร้อยยี่มาตั้งหลายสิบปีเลยว่าคนที่เข้ามาพักพิงเขาบอกเขาเป็นครั้งแรกที่เข้ามาที่นี่แล้วเขาก็ประทับใจ